คุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ช่วงเคล็ดลับเข้า top 10 ค่ะ จะไปดูว่าแต่ละคนที่เขาไปเรียนตามมหาวิทยาลัย top 10 ในด้านต่างๆ นั้นต้องมีเคล็ดลับวิธีการ และพวกเขาได้อะไรมาบ้างนะคะ วันนี้ค่ะกิฟมาอยู่กับคุณกิรติปัญญาวุฒิไกรนะคะหรือว่าคุณวอนค่ะ เพราะว่าเขาจบปริญญาโทด้าน Marketing นะคะจากมหาวิทยาลัยลีดส์ค่ะที่อังกฤษ ซึ่งเป็นเรียกว่ามหาวิทยาลัย top 5 อันดับ5อันดับต้นๆของที่อังกฤษเลยนะคะ ด้านการตลาดค่ะอยู่กับคุณวอนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากให้พี่วอนช่วยแนะนำตัวให้ทุกท่านรู้จักอีกครั้งว่าจบปริญญาตรีปริญญาโทสาขาไหนอะไรยังไงมาบ้างคะ
อ๋อครับผมตอน เรียนปริญญาตรีเนี่ยครับผมศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับคณะ วิทยาลัยนานาชาตินะครับก็จะโฟกัสทางด้านการท่องเที่ยวนะครับเรียนด้านTravel
ค่ะ
Industry Management นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปต่อโทที่ประเทศอังกฤษนะครับก็ที่มหาลัยลีดส์อย่างที่ทราบนะครับก็เรียนด้านการตลาด
ค่ะ อืมค่ะ
ครับผม
ก่อนที่จะไปเรียนที่ลีดส์ค่ะ ก็เห็นบอกว่าเคยมีประสบการณ์ไปแลกเปลี่ยนมาแล้วกับ AFS ตอนนั้นไปที่ไหนมาปีไหนคะ
ตอนนั้นเลือกไปประเทศนิวซีแลนด์ครับ ปีถ้าผมจำไม่ผิดมันปี2000ผมเดินทางไปปี2000แล้วกลับมาปี2001
ทำไมถึงเลือกไปนิวซีแลนด์คะ
ทำไมถึงเลือกประเทศนิวซีแลนด์คือจริงๆณตอนนั้นเนี่ยที่เลือกประเทศนะครับคือทราบว่าสอบติดสัมภาษณ์ปุ๊บเนี่ยก็มี
ค่ะ
list รายชื่อประเทศมานะครับก็เอาชื่อประเทศเนี่ยไปปรึกษากับทางบ้านเพราะว่าจริงๆณตอนนั้นเนี่ย
อืม
เราเองยังเด็กแล้วก็ประสบการณ์ด้านนอกก็ยังไม่มี
ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่ก็ปรึกษาคุณอาด้วยส่วนหนึ่งเพราะคุณอาเนี่ยก็จบจากต่างประเทศจบจากอเมริกามาเพราะฉะนั้นโลกทัศน์ก็จะเปิดกว้างกว่า ก็เลยปรึกษาดูคือทางบ้านเนี่ยอยากจะให้ไปกลุ่มประเทศที่พูดภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ก็เลย มา scope ปุ๊บก็จะเห็นว่ามีประเทศอเมริกานะครับแล้วก็มีออสเตรเลียนิวซีแลนด์ที่สามารถไปได้
อืม ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเออเราอยากไปนิวซีแลนด์ดีกว่าฟังดูว่าแบบมันดูเป็นอะไรที่ไม่ค่อยได้ยินอ่ะคือเพราะโดยมากนะยุคสมัยนั้นเนี่ยเหมือนคนส่วนใหญ่เวลาไปศึกษาต่อเขาจะไปอเมริกากัน
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็อยากจะไปที่ประเทศที่แบบมันคนไม่ค่อยไปยังไปน้อยอยู่อย่างเงี้ยฮะ
แล้วตอนไปอยู่นิวซีแลนด์อยู่ด้วยตัวเองเนี่ยอยู่กับ host family ก็ตามเนี่ยอยู่มา 11 เดือนเกือบเกือบ1ปีเนี่ยนะคะ
ครับ
มันเป็นช่วงจุดเปลี่ยนหักเหชีวิตทางด้านกระบวนการความคิดต่างๆของเราไหม
หักเหมากครับ
ยังไงคะ
หักเหอย่างมากเลยเพราะว่า สำหรับเด็กไทยนะครับหลายๆคนเนี่ยก็คือโครงด้วยความว่าโครงสร้างทางวัฒนธรรมบ้านเราเนี่ยก็คือเด็กเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วด้วยความที่ว่าครอบครัวสไตล์คนไทยเนี่ยคือพ่อแม่จะค่อนข้างโอ๋ลูกนะครับก็จะให้ลูกเรียนอย่างเดียวลูกคือมีหน้าที่เรียน
อืม
นะครับแล้วก็จะไม่ค่อยได้ทำอะไรเองแต่พอไปอยู่ที่นู่นเนี่ยคือมันไม่ได้
ค่ะ
เราต้องคอยช่วยเหลือเขา ทำงานบ้านกวาดบ้านล้างจานนะครับไปเรียนเองนะครับแล้วก็อย่างเด็กนักเรียนที่นู่นเองเนี่ยคนท้องถิ่นเนี่ยเวลาเขาเลิกเรียนปุ๊บเขาก็จะไปทำงานพิเศษกัน
อืม
มันจะไม่มีลักษณะว่าโอ้ไปจับกลุ่มติวไปอะไรเฮฮาตามห้างอะไรคือไม่มี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยพอไปตรงนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าอยู่ห่างไกลจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราจะต้องจัดการทุกอย่างด้วยตัวเราเอง
ค่ะ
ตัดสินใจเองจะเอายังไงเพราะว่าสถานการณ์ณตอนนั้นเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ไม่สามารถแบบว่าโทรหรือติดต่อหรืออะไรได้ตลอดเวลาเพราะณตอนนั้นค่าโทรศัพท์เองก็แพงนะครับ
อืม
เรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตยังไม่เป็นที่แพร่หลาย
ค่ะ
MSN ยังไม่มาด้วยซ้ำณตอนนั้นทำอะไรก็ต้องเขียนจดหมายเอาเพราะฉะนั้นเรื่องการติดต่อเรื่องการจะขอคำปรึกษาเนี่ยมันก็ยากก็เลยต้องจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองซะส่วนใหญ่มันเลยกลายเป็นว่า
อืม ค่ะ
กระบวนการความคิดเนี่ยมันถูกหล่อหลอมนะครับว่าให้คิดอย่างเป็นระบบมากขึ้นแล้วก็มองในแง่ของความเป็นจริงมากขึ้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเรากลายเป็นคนที่โตขึ้นด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะ มีส่วนมากไหมคะกับการที่เรียนจบไปเรียนที่นิวซีแลนด์มาตอนช่วงมปลายแล้วพอเข้ามหาวิทยาลัยก็เลยเลือกที่จะ
ครับ
เรียนด้านมหาวิทยาลัยเป็นอินเตอร์
จริงมีส่วนอย่างมากครับเพราะว่าจริงๆพอกลับมาแล้วเนี่ยก็เอนทานตามปกตินะฮะแต่ว่าคุณแม่เนี่ยมีส่วนผลักดันอย่างสูง ในเรื่องของการเลือกมหาลัยเรียนต่อคุณแม่บอกว่ายังไงก็อยากให้เรียนต่อมหาลัยที่เป็นอินเตอร์
อืม
คืออยากให้เรียนเมืองไทยก่อนณตอนแรกเพราะว่าคุณแม่บอกว่า ปริญญาตรีเนี่ย มันจะเป็นเพื่อนกลุ่มสุดท้ายแล้วนะพอหลังจากนี้เนี่ยมันคือชีวิตของการทำงานแล้ว
อืมค่ะ
และเพื่อนเวลาเพื่อนสมัยเรียนกับเพื่อนสมัยทำงานเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เพื่อนสมัยเรียนเนี่ยมันจะ จริงใจต่อกันมากกว่านะครับมีอะไรก็จะช่วยเหลือกันจริงๆเพราะว่ามันไม่ได้มีเรื่องของผลประโยชน์เรื่องอะไรอย่างนี้มาเกี่ยวข้องมันไม่เหมือนเพื่อนที่เราไปเจอที่ทำงานซึ่งมันอาจจะมีเจอคนหลากหลายรูปแบบกว่าเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็บอกว่าอ่ะมีกลุ่มเพื่อนในเมืองไทยก่อนดีกว่าซึ่งตอนนั้นเราเองก็เห็นด้วยว่าอ่ะมีกลุ่มเพื่อนในเมืองไทยดีกว่าก็เลยมองหามหาลัยอินเตอร์ในเมืองไทยที่การศึกษาดีนะครับจบมาแล้วก็มีคุณภาพแล้วก็มาสอบเข้าทางมหิดลอินเตอร์
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะพอเรียนที่มัธยมอินเตอร์เนี่ยจบไปละ4ปีแล้วค่ะตอนนั้นพอเรียนจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยจะเข้ามาเรียนปริญญาโทเนี่ยทำงานก่อนหรือว่าสมัครเตรียมเรียนต่อโทเลยคะตอนนั้น
ครับผม จริงๆนะตอนนั้นเนี่ยก็คือถือว่าเป็น gap นะครับก็คือเหมือนกึ่งกึ่งทำงานกึ่งกึ่งคือหลายอย่างฮะก็ ไม่ได้ทำงานหลักประจำนะครับก็คือมีช่วยงานที่บ้านบ้างแล้วก็ไปทำงานด้านนอกบ้างนิดๆหน่อยๆฮะแล้วก็มีเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศบ้างเนี่ยฮะ
ค่ะ
ถือว่าเป็น year gap ก็คือเบรกสักประมาณ1ปีได้แล้วก็มีไปเรียนภาษาที่เมืองจีนนะครับไปเรียนอยู่ประมาณ3-4เดือน
อืม ค่ะ
ครับผม แล้วหลังจากนั้นถึงค่อยเดินทางไปศึกษาต่อก็เรียกได้ว่าไม่ถือว่าทำงานอย่างจริงจังก่อนที่จะไปเรียน
อืม ค่ะแล้วทำไมถึงเลือกตัดสินใจเรียนด้านการตลาดและทำไมต้องเป็นที่ลีดส์คะ
ครับผม ครับผมคือจริงๆถ้าจะว่าไปตามพื้นฐาน ของตัวผมเองนะฮะ ที่บ้านผมเนี่ยมีธุรกิจเป็นโรงงานผลิตสกรูน็อตนะครับแล้วก็ คือยังไงคุณพ่อคุณแม่เองก็อยากจะให้เรียนเกี่ยวกับสายบริหารนะครับทีนี้ผมมาดูเนี่ยว่าสายบริหารเนี่ยโฟกัสของเราเนี่ยที่เหมาะกับตัวเราเองบุคลิกของเราเองเนี่ยก็คงจะเป็นด้านการตลาด ก็เลยคิดว่ายังไงเราคงเรียนด้านการตลาดดีกว่าเพราะว่าตอนสมัยเรียนตรีเนี่ยมีเรียนตัวการมีเรียนวิชาการตลาดเหมือนกันแล้วก็คิดว่าตัวเองทำวิชานี้ได้ค่อนข้างดี
ค่ะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยคงมีความชอบทางด้านนี้แล้วหัวเองก็มาทางนี้ด้วย
ค่ะ
ครับผมก็เลยเลือกเรียนการตลาดทีนี้เราก็เลยมาทำการค้นหาข้อมูลนะครับว่าถ้าจะไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษเนี่ย มหาลัยไหนการตลาดดีบ้างแล้วก็ทุกคนเนี่ยแนะนำบอกว่าถ้าจะเรียนการตลาดไปลีดส์
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะถ้างั้นก็เป็นลีดส์ดีกว่าเพราะว่าจากเท่าที่ทำการศึกษาข้อมูลนะครับตามอินเทอร์เน็ตเนี่ย
อืม
แล้วก็ดู ranking ดูต่างๆอะไรต่างๆก็ถือว่าโอเค
ทำไมถึงไปอังกฤษคะบางคนบอกว่าถ้าเล่นการตลาดอยากให้ไปที่อเมริกามากกว่า
อืม ทำไมถึงไปอังกฤษ คือโดยส่วนตัวชอบสำเนียงอังกฤษด้วย อยากได้สำเนียงอังกฤษนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือเพราะว่าที่อังกฤษเนี่ยเขาจะเรียนแค่ปีเดียว เขาจะเรียนแค่ปีแค่1 ปีแล้วก็คือจบ ในอเมริกาเนี่ยมันจะ2
ค่ะ
ปี นะครับ แล้วก็อาจจะมีเขาเรียกว่า รายละเอียดเรื่องเอกสารไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ร้องขอเอกสารไม่เหมือนกันนะฮะแล้วโดยพื้นฐานเนี่ย
อืม
จบจากประเทศนิวซีแลนด์แล้วคุ้นเคยกับภาษาระบบภาษาแบบอังกฤษมากกว่าเพราะว่าที่นิวซีแลนด์เนี่ยลักษณะการใช้ภาษาอังกฤษเขาจะเหมือนกับประเทศอังกฤษมากกว่าที่อเมริกาผมก็จะคุ้นเคยกับสไตล์แบบนี้มากกว่า
อืมค่ะ ค่ะ
ฮะก็เลยเลือกที่จะไปที่ประเทศอังกฤษ
พอตอนไปเรียน marketing ที่ลีสเรียนการตลาดที่ลีสแล้วอะค่ะ
ครับผม
พอไปถึงห้องเรียนเนี้ยเรามีเพื่อนจากต่างชาติเยอะไหมคะ
อ๋อมีเยอะมากครับมีทั้งจีนอินเดียบราซิล เยอรมันนะครับ หลายหลายประเทศหลายประเทศมาก
แล้วส่วนใหญ่คนที่มาเรียนมีคนอังกฤษจริงๆไหมไปเรียนไหมคะ
ๆจริงๆมีคนอังกฤษด้วยฮะมีคนอังกฤษด้วยแต่ว่าอย่างของสาขาวิชาที่ผมเรียนเนี่ยมีคนอังกฤษน้อย
อืม
เพราะจริงๆคนอังกฤษส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะ พอเรียนบางทีเรียนจบมปลาย
ค่ะ
นะครับก็ทำงานเลยหรือว่าบางคนก็อาจจะต่อถึงตรีแล้วก็ทำงานเขาจะไม่ค่อยต่อโทกันเท่าไหร่จากเท่าที่คุยคุยแล้วก็ดูมานะฮะ
อืม ค่ะ อย่างเพื่อนร่วมชั้นเรียนนะคะภายในห้องเรียนที่เรียนด้านการตลาดด้วยกันเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่จะอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเราสมัยนั้นหรือว่าส่วนใหญ่จะฝรั่งเนี่ยเขาจะบางคนมีคนบอกมาว่าจะเรียนปริญญาโทค่อนข้างช้าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
จากความเห็นโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะจริงนะเพราะว่า ถ้าเทียบเพื่อนที่ รุ่นราวคราวเดียวกันจากกลายเป็นคนเอเชียซะส่วนใหญ่
ค่ะ อืม
เพราะว่าฝรั่งเนี่ยจะโดยมากก็จะอายุเยอะกว่าผมทั้งนั้น
ค่ะ
ครับผมก็คือทำงานมาแล้วหลายปีแล้วถึงมาหาความรู้เพิ่มเติมอย่างเงี้ยฮะ
อืม เรามองว่าการที่เราไปเรียนปริญญาโทที่อังกฤษนะคะกับที่ลีดส์เองในคลาสเรียนในห้องเรียนที่มีจากหลายชาติมารวมกันเนี่ยมันได้อะไรบ้างคะกับการเรียนรูปแบบนี้ที่เพื่อนเรียกว่าถ้าคนไทยมีน้อยไหมคะกับคลาสนี้กับห้องเรียนนี้
ครับผม คนไทยของคลาสผมคนไทยน้อยฮะรวมตัวผมเนี่ยมีแค่3คน
อ๋อถือว่าน้อยมาก
มีสามคน ครับผมน้อยมากฮะ ดียังไงผมว่าดีในแง่ที่ว่ามันเป็นการเปิดโลกทัศน์นะเพราะว่า
ค่ะ
คนจากต่างภาษาต่างวัฒนธรรมเนี่ยบางทีระบบความคิดเขาจะไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วเราก็จะเป็นการเปิดมุมมองตัวเองเพราะว่าพอเวลาเราคุยกับเขาเนี่ยด้วยความที่ว่าเราโตในเมืองไทยสภาพแวดล้อมเป็นแบบนี้มันหล่อหลอมให้เรามีกระบวนการคิดในลักษณะหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเราเอาใช้กระบวนการคิดเนี่ย เวลาเราทำโจทย์นะครับหรือว่าทำงานกลุ่มหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็ใช้กระบวนการคิดเนี้ย
อืม
เป็นตัวนำว่าด้วยเหตุผลนี้มันควรจะต้องจัดการแบบนี้แต่เพื่อนของเราเนี่ยเขาจะคิดต่าง
ค่ะ อืม
และเขาจะให้เหตุผลมาด้วยความที่ว่ากระบวนการความคิดมันต่าง มันจะได้ในแง่ที่ว่ามันเป็นการเปิดมุมมองตัวเองว่าบางทีมันอาจจะมีทางเลือกอื่นๆ
อืมค่ะ
ที่ดีกว่านั้นก็ได้เพียงแต่ว่า เรายังคิดไม่ถึง นะครับแล้วมันก็จะดีในแง่ของเรื่อง
อืม
การแชร์ความรู้กันในห้องเรียนนะครับเพราะว่าเวลามันมี case study ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะทุกคนก็จะพูดถึง สิ่งประสบการณ์ตัวเองที่ตัวเองพบมาว่าเอ้ยของประเทศเราเนี่ย
อืมค่ะ
เขาจัดการอย่างนี้นะมันต้องทำแบบนี้นะมันถึงจะโอเคหรือลักษณะผู้บริโภคประเทศเขาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพราะอะไรนะครับมันก็ เป็นแนวความคิดที่ เรียกว่ามันจะซับซ้อนขึ้น
มันหลากหลายแล้วก็เอาความหลากหลายมาแบ่งปันกันทำให้เราได้รู้โลก
หลากหลายกว่า ใช่ครับ ใช่ครับ
ประเทศต่างๆประเทศอื่นๆรู้จักเขารู้จักเรามากขึ้นด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับเกี่ยวข้องอย่างมากเลยและผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับสำหรับใครก็ตามที่
อืมค่ะ
มีการทำธุรกิจหรือว่าจะต้องไป บุกต่างแดนเช่นนำสินค้าไปต่างประเทศเนี่ยฮะมันก็จะมีข้อมูล เราก็จะรู้ว่าอย่างสมมติถ้าเกิดเราไปทางอินเดียเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องทำ research ก่อนแล้วว่าคนอินเดียลักษณะคนท้องถิ่นเนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ทำยังไงถึงเขาถึงจะชอบสินค้าของเราเนี่ยฮะเราก็จะเริ่มแล้วว่าอ่ะ ต้องทำ research ก่อนนะมันไม่ใช่ว่าแบบเคสเนี้ยโอเคในเมืองไทยไม่ได้หมายความว่ามันจะโอเคในต่างประเทศ
ค่ะ อืมมันแบบนี้แล้วทุกวันนี้ค่ะกับเพื่อนที่เรียนร่วมคลาสห้องเรียนการตลาดมาด้วยกันที่ลีสยังติดต่อกันอยู่ไหมคะ
ครับผม ยังติดต่อกันอยู่ครับยังติดต่อกันอยู่จริงๆจาก หลังจากที่เรียนจบมาแล้วเนี่ยได้เจอสัก2-3ครั้งแล้ว
โอ้
ก็บางทีเขาอาจจะมาเดินทางมาเที่ยวพักผ่อนที่เมืองไทยหรือบางทีผมไปต่างประเทศไปเจอเพราะว่าหลังจากที่เรียนจบที่อังกฤษเนี่ยผมก็มีกลับไปครั้งหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ไปเจอเพื่อนๆ
สุดท้ายค่ะอยากให้พี่วอนช่วยแนะนำคนที่อยากเรียนด้านการตลาดอยากไปเรียนที่อาจจะเป็นอังกฤษก็ได้อเมริกาก็ได้แต่ว่าอยากให้แนะนำว่าควรจะเตรียมตัวเราให้พร้อมยังไงบ้างก่อนที่จะไปเรียน
ครับผมอย่างแรกเลยนะครับก็ ภาษา
ค่ะ
สำคัญมากนะครับสำหรับคนที่คิดว่ายังไม่แข็งเนี่ยคือคนไทยเนี่ยผมมองว่าจะติด ไม่กล้าใช้ภาษากลัวผิดกลัวคนจะมองว่าผิดซึ่งจริงๆแล้วคือพอเวลาไปเรียนต่างประเทศเนี่ย
อืม
คนมันก็มีหลายชาติหลายภาษามันไม่มีใครใช้ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
perfect
อืม
เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่คนเดียว ไม่ต้องกลัว นะครับกล้าพูดกล้าทำกล้าเขียนฝึกเขียนนะฮะอย่างภาษาอังกฤษของผมเนี่ยมันดีขึ้นได้จากการที่ผมฝึกเขียนไดอารี่เป็นภาษาอังกฤษทุกวัน แล้วเราจะเห็นพัฒนาการเองว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราสามารถเขียนโดยที่เราไม่ต้องหยุดนึก เราสามารถเขียนบรรยายสิ่งที่เรารู้สึกให้ออกมาเป็นภาษาอังกฤษได้เลย
อืม
นะครับก็คือฝึกจากวิธีนี้แล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ขอให้เข้าใจเพราะว่าเด็กไทยเนี่ยจะเวลาอยู่ในห้องเรียนจะไม่ค่อยกล้ายกมือถาม นะครับมีความสงสัยอะไรก็จะนิ่งเงียบในขณะที่ฝรั่งเขาไม่เป็นอย่างนี้คือไปก็คือจะไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็คือต้องกล้าพูดกล้าแสดงออกนั่นเองแล้วก็อีกอันหนึ่งที่แนะนำอย่างมากเลยคือเห็นว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยบางทีเรียนจบมานะครับก็จะไปเรียนต่อเลยโดยความเห็นส่วนตัวนะครับด้วยความที่ว่าผมเองเนี่ยไม่ได้ทำงานเป็นกิจลักษณะก่อนที่จะไปเรียนตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมกลับมาคิดแล้วแอบเสียดาย
อืม อืม
นะครับเพราะผมมองว่าจริงๆพอเรียนจบแล้วเนี่ยควรจะทำงานก่อนเพราะการทำงานเนี่ยมันไม่เหมือน
ยังไงคะ
เราเรียน อยู่ในห้องเรียนนะครับเรียนห้องเรียนมันก็จะเป็นทฤษฎีแต่พอในแง่ปฏิบัติแล้วเนี่ยมันก็จะมีมุมมองอื่นๆมันจะมีปัจจัยอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับแล้วมันจะเป็นตัวช่วยให้สร้างเสริมกระบวนการคิดของเราให้มันเป็นระบบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วพอเราเรียนแล้วเราทำงานแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นพอเวลาเราไปเรียนต่อโทเนี่ยเวลาจะเจอ case study นะครับหรือว่าเวลาต้องถกต้องเถียงปัญหากันอะภาพรวมเราจะมองได้ชัดเจนกว่าคนที่ไม่เคยทำงานเลย
อืม
นะครับแล้วเราสามารถหยิบยืมประสบการณ์โดยตรงจากการทำงานของเราเนี่ยมาใช้กับวิชาที่เราเรียนแล้วเราก็จะนึกออกด้วยว่าสิ่งที่เราเรียนความรู้ใหม่ๆที่เรามาเนี่ยมันเอาไปกลับไปใช้ที่ประสบการณ์ที่เราเคยทำงานมาก่อนถ้าอย่างเช่นกรณีว่าเราอาจจะเคยทำงานอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
มันไม่ประสบความสำเร็จ
เออ
นะครับแล้วเราก็ไปเรียนอย่างนี้มาปุ๊บเราก็จะรู้ว่ามันมีจริงๆมันมีไอเดียแบบนี้เกิดถ้าเกิดณตอนนั้นเนี่ยเราแก้ปัญหาโดยการเอาไอเดียอันเนี้ยมาปรับปรุงให้มันเป็นระบบแล้วใช้กับปัญหานั้นเนี่ยปัญหามันอาจจะถูกแก้ได้ดีกว่านี้หรืองานจะออกมาราบรื่นกว่านี้เงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเห็นว่าควรจะทำงานก่อน
ค่ะ
ครับผม
นี่ก็เป็นอีกคำแนะนำอีกมุมหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ต้องการไปเรียนต่อปริญญาโททางด้านการตลาดนะคะถ้าอยากรู้แล้วว่าตัวเองชอบก็หาข้อมูลว่าจะไปเรียนที่ไหนอย่างไรหาอะไรให้เหมาะกับตัวเราแล้วก็เตรียมตัวเองให้พร้อมค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณวอนมากค่ะคุณกิรติปัญญาวุฒิไกรนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการของเราค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของรายการไปเรียนนอกแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากุ๊บกิ๊บและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผม
ห้าภาษามันมีอารมณ์ตีกันบ้างไหมคะ
ถ้าเป็นภาษาทางตะวันตกมันก็จะใกล้เคียงกันอยู่แล้วใช่ไหมคะก็ยังพอไหวอยู่
เคยมีไหมบางทีถ้าคุยกันอยู่นี่สงสัยส่วนตัวคิดว่าหลายๆคนก็คงสงสัยถามภาษาจีนมาคิดออกเป็นเยอรมันหรือสเปนหรือเป็นอังกฤษ